การท่องเที่ยวชุมชนในประเทศไทย เริ่มเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวจากทั้งในและต่างประเทศมากขึ้น ด้วยเอกลักษณ์ภูมิปัญญา และเสน่ห์ที่เมืองไทยไม่มีใครเหมือน ค่ำคืนนี้คนเปลี่ยนโลกจะพาคุณผู้ชมมารู้จักแหล่งท่องเที่ยวที่มีแนวคิด เปิดประสบการณ์การเป็นชาวนา เน้นการเที่ยวให้เข้าใจถึงวัฒนธรรม และวิถีชีวิตชุมชนอย่างแท้จริง แม้จะมีการบริหารเป็นธุรกิจ แต่ต้องมีชุมชนเป็นแรงขับเคลื่อนหลัก หวังยกระดับโฮมสเตย์เมืองไทย ให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทุกระดับ มาฟังเรื่องราวของอาสาฟาร์มสเตย์ที่แม่สลองใน อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย กับคนบันดาลใจของเรา คุณรสวรรณคำวัง หรือคุณอิ่มกันครับ
ค่ะคอนเซปต์ของอาสาฟาร์มก็คือโฮมสเตย์ค่ะที่สามารถพักได้ทุกท่านค่ะไม่ไม่เฉพาะเจาะจงกับนักท่องเที่ยวที่แบบ adventure อย่างเดียวค่ะแต่เป็นนักท่องเที่ยวที่อยากจะแสวงหาประสบการณ์ค่ะแล้วก็อยากจะนอนสบายด้วยค่ะอาสาฟาร์มสเตย์ก็เลยสร้างขึ้นมาค่ะเพื่อรองรับกับลูกค้าที่มาที่มาท่องเที่ยวในจุดจุดนี้ค่ะก็จะประกอบไปด้วยพวกประสบการณ์ต่างๆที่เราให้นะคะอย่างเช่นกิจกรรมค่ะกิจกรรมที่เรามีเนี่ยด้วยพื้นที่นะคะมันก็จะเป็นนาเราก็จะมีการสาธิตการดำนาลูกค้าก็จะได้ทดลองการดำนาค่ะแล้วก็มีการกรีดยางค่ะแล้วก็ยังจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะที่ประกอบไปก็จะมีเป็นพวกอบสมุนไพรในสุ่มไก่ค่ะมีพอกหน้าค่ะแล้วก็มีทำสบู่ค่ะแล้วที่สำคัญเลยก็คือประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนั่นก็คือการอยู่กับชาวบ้านจริงๆค่ะ แต่ปรากฏว่าพอเราไปเนี่ยเราเราเจอว่ามีเหมือนกันค่ะไอ้ส่วนที่มันเป็น โฮมสเตย์ที่ที่ลูกค้าสามารถไปได้แต่ปัญหาก็คือไปได้แต่อยู่ไม่ได้ ค่ะเพราะว่าโฮมสเตย์บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการต้องแชร์ห้องน้ำกันค่ะหรือว่าห้องที่อาจจะไม่สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวทุกระดับค่ะทำให้เราก็เลยเกิดไอเดียตรงนี้ขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะลองทำโมเดลอะไรขึ้นมาสักโมเดลหนึ่งไหมเพื่อที่จะให้มันเป็นเหมือนกับ โปรเจกต์ทดลองของทุกคนเลยนะคะให้มาดูโปรเจกต์ของเราว่าเนี่ยเราสามารถทำได้จริงแล้วก็เราสามารถที่จะ พาลูกค้าอีกระดับหนึ่งค่ะให้มามีประสบการณ์เหมือนกับเราได้ค่ะ ค่ะก็อิมทำงานอยู่ในบริษัททัวร์นะคะประกอบกับว่าเราก็มีประสบการณ์ในการทำทัวร์เนี่ยมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะแล้วก็ไปทดลองท่องเที่ยวต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาตัวโปรแกรมทัวร์ของเราค่ะปรากฏว่าเรา มีความตั้งใจที่จะ เหมือนกับ กระจายความความรู้ท้องถิ่นนะคะเผยแพร่ความรู้ท้องถิ่นค่ะที่เราเรียกว่า local wisdom นะคะเป็นปรัชญาชาวบ้านเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวค่ะเราเน้นหลักๆเนี่ยเป็นที่นักท่องเที่ยวยุโรปค่ะก็แนวคิดของอาหารนะคะคือลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างชาตินะคะการที่เราจะทำให้เขาเข้าเข้าถึงวัฒนธรรมของเราเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าถึงวัฒนธรรมแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะมันก็จะต้องให้เขาเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงทานแบบนี้นะคะง่ายๆเลยอย่างเช่นข้าวแตน ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วละว่ามันเป็นข้าวแตนที่มันเป็นข้าวเหนียวเอามาทำเป็นกลมๆใช่ไหมคะแต่ใครจะรู้ว่าก่อนที่มันจะมาเป็นข้าวแตนแบบนี้เนี่ยสมัยปู่ย่าตายายเราเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรค่ะเราก็ไปค้นเจอเราก็ไปศึกษามาค่ะว่ามันเกิดจากการที่ข้าวเหนียวอะค่ะมันแห้งคากระติบเนาะมันแห้งคากระติบที่นั้นทีนี้น่ะปู่ย่าตายายก็ไม่อยากจะทิ้งมันเป็นข้าวนะคะข้าวก็ทำลำบากก็เลยเอามาตักแห้งเอามาตักแดดอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาทอด ค่ะแล้วก็ลองจิ้มกับน้ำอ้อยหรือจิ้มกับน้ำตาลว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงจากนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นข้าวแตนซึ่งลูกค้าเวลาได้ฟังพวกนี้ค่ะ จากที่มันเป็นข้าวแตนแผ่นกลมๆนะคะมันกลายเป็นข้าวแตนที่มีมูลค่าทางวัฒนธรรมขึ้นมา นั่นคือหมายความว่ายังไงหมายความว่าเขาเห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ทิ้งของ ไม่ทำลายทรัพยากรมากเกินไปไม่ใช้ไม่ใช้ของที่มันมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอะไรเหลือแล้วเอากลับมาทำปรับปรุงใหม่นะคะมันก็เลยกลายเป็นเหมือนวัฒนธรรมที่เราเนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่ให้กับชาวต่างชาติได้ด้วยค่ะ การท่องเที่ยวนะคะจริงๆการท่องเที่ยวมันไม่ได้เกิดจากอะไรที่ที่เราที่เราสร้างขึ้นอย่างเดียวมันต้องอาศัยทั้งชุมชนในการช่วยกันนะคะ อย่างเช่นการท่องเที่ยวเราเห็นว่าโอเคเรามีเป็นเป็นนาเรามีสวนยางเรามีเรามีผลไม้เรามีอะไรก็ช่างนะคะแต่มันค่อนข้างไม่มีชีวิตนะคะการที่เราเชิญชาวบ้านเข้ามาช่วยนะคะการที่เราเชิญเป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้านเข้ามาก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะคะหรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่ลูกค้าเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงวิถีชีวิตแท้แท้จริงดั้งเดิมของชุมชนไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่เราแค่แค่มาแค่มาทำกันหรือมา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 อยู่กันในในรีสอร์ทนะคะก็ อย่างเช่น เรื่องการเรื่องการทำบายศรีนะคะ แม่ๆก็จะเริ่มเตรียมเป็นพวกอุปกรณ์ทำบายศรีนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ได้ความรู้จากท่านนะคะก็ถามท่านว่าเออมันเกิดอะไรมันทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องมีรูปทรงเป็นกรวยเป็นไข่นะคะทำไมต้องมีการบายศรีคืออะไรค่ะแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าค่ะพอลูกค้าทราบว่าอ๋ออันนี้มันคือการ blessing มันคือการอวยพร ค่ะมันคือการให้พรเรียกขวัญเรียกกำลังใจนะคะก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าอ๋ออันเนี้ยฉันได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแล้วนะทางแม่ๆเองนะคะทางผู้สูงอายุเองก็จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังมีคุณค่าอยู่นะคะยังมีคนให้ความสำคัญค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดกำลังใจในการที่จะ สู้ชีวิตต่อไปหรือว่าในการที่จะมีมีกิจกรรมนะคะทำนู่นทำนี่อยากจะเข้ามาเออวันนี้มีลูกค้าไหมวันนี้ลูกค้าอยากจะทำอันนู้นอันนี้ไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องบายศรี
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้ง สูตรพริกเกลือยูซุโดยเชฟมิชลิน หลังจากได้คุยกับคุณอิมในช่วงที่แล้ว เรียกว่าอาสาฟาร์มสเตย์นี้ มีแนวคิดที่น่าสนใจทีเดียว ช่วงนี้เรามาคุยกันเพิ่มเติมดีกว่าครับ ว่าทำไมจึงเลือกพื้นที่จังหวัดเชียงราย เสน่ห์ชุมชน และเสียงตอบรับของคนในชุมชนเป็นอย่างไร คุณอิมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
พื้นที่เชียงรายอะค่ะเป็นพื้นที่ของความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะความหลากหลายทางเชื้อชาติค่ะตรงนี้พื้นที่แม่สลองในก็คือจะใกล้กับ หมู่บ้านชาวเขาหมู่บ้านชาวเขาก็จะมีหลายหลายชนเผ่ามากมีไทยใหญ่มีอาข่านะคะส่วนใหญ่มีกะเหรี่ยงค่ะ แล้วก็มีคนไทยที่เป็นคนไทยล้านนาคนไทยพื้นเมืองค่ะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ จากตัวเมืองประมาณหนึ่งกิโลค่ะแล้วก็ถ้าเราจะไปทางแม่สายหรือว่าทางสามเหลี่ยมทองคำค่ะว่ามาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วก็มีทางท่าตอนที่มาจากเชียงใหม่ค่ะที่เป็นเส้นทางของการทำทัวร์ค่ะก็อันนี้ก็ประมาณประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะจากเชียงใหม่สี่ชั่วโมงเรามองเห็นว่าศักยภาพของพื้นที่ตรงนี้ค่ะมันเป็นศูนย์กลางมันเป็น center เนื่องจากว่าตัวพื้นฐานนะคะเราทำบริษัททัวร์มาเพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างเข้าใจว่าตรงไหนที่พื้นที่ที่นักท่องเที่ยวจะผ่านแล้วก็ทางไหนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยกำลังมองหา การ drop นะคะการพักสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการทานอาหารหรือว่าในการพักนะคะซึ่งทางพื้นที่ที่มาจากเชียงใหม่มามาเชียงรายหรือว่าจะขึ้นไปทางสามเหลี่ยมทองคำหรือว่าทางเชียงของที่จะไปลาวเนี่ยตรงนี้เราอยู่ศูนย์กลางมันก็เลยเป็นศักยภาพขึ้นมาว่าเอ้ยตรงนี้เป็น center นะมีตรงนี้สักหนึ่งชั่วโมงมีตรงนั้นสักหนึ่งชั่วโมงเราจะมาทางไหนก็ได้เราจะมาจากทางเชียงรายไปเชียงใหม่หรือมาเราจะมาจากเชียงใหม่ไปเชียงรายหรือไปเชียงของก็ได้ค่ะตรงนี้ก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้น่าสนใจค่ะ การลองผิดลองถูกของเราเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยศึกษามาก่อนเราศึกษามาก่อนเยอะมากนะคะว่าเออพื้นที่อย่างที่บอกค่ะพื้นที่เราต้องเอาแบบไหนนะคะบ้านเราต้องทำแบบไหนนะคะเราต้องหาอะไรวัสดุต้องเป็นอะไรนะคะกิจกรรมต้องเป็นแบบไหน หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องหาลูกค้าให้ได้นะคะลูกค้าเราเป็นแบบไหนลูกค้าเป็นบริษัททัวร์เป็นลูกค้าที่เป็นชนชาติชาติอะไรนะคะชอบแบบไหนชอบสไตล์ไหนอันนี้เราต้องหาข้อมูลมาทั้งหมดจากนั้นนะคะเราถึงมาเริ่มทำนะคะพอเรามาเริ่มทำปุ๊บโอเคกลุ่มเป้าหมายของเราที่เราศึกษามาอย่างดีเนี่ยมันใช่แต่จะมี feedback จากลูกค้านะคะมีข้อตอบรับจากลูกค้ามาว่าเออเธอลองทำอันนั้นสิเธอลองทำอันนี้สิเสริมอันนี้หน่อยไหมฉันอยากได้อันนี้พอจะได้ไหมนะคะเราก็มาลองรับ feedback จากลูกค้าดูหลังจากนั้นพอรับ feedback มาอันนั้นดีอันนี้อืมอาจจะยังไม่เข้ากับ concept ของเราคือเราต้องมี concept ของเราไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากทางไหนสมมุติลูกค้าบอกว่าแนะนำว่าเอ้ยเธอลองทำจากุซซี่ในห้องสิเราบอกว่าเอ๊ะไม่นะคนเหนือไม่ทำจากุซซี่เราไม่นอนจากุซซี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเป็นบ้านเรามีเป็นตุ่มค่ะแล้วก็ยังคง concept แบบนี้อยู่นะคะแต่ว่า concept ที่ลูกค้าแนะนำมาก็คืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำกิจกรรมเพิ่มเติมค่ะอย่างเช่นลูกค้าบอกว่าอยากทำกระทงจังเลยอยากทำกระทงอยากทำกระทงใบตองค่ะการที่จะทำกระทงใบตองเนี่ยจะทำยังไงให้ให้มันดูน่าสนใจขึ้นมาค่ะเรามีกล้วยอยู่แล้วค่ะเต็มสวนไปหักต้นกล้วยไปตัดต้นกล้วยกันเลยตรงนั้นลูกค้าไปด้วยไม่จำเป็นจะต้องมา set up ไม่จำเป็นจะต้องมาทำอะไรค่ะอันนี้มันก็เลยเป็นส่วนช่วยค่ะ feedback จากลูกค้าสำคัญมากค่ะลูกค้าทั้งคนไทยนะคะที่แนะนำเราว่าเออเด็กอาจจะต้องมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมผู้ใหญ่ตอนที่ทำกิจกรรมเด็กทำไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่ทำให้ทำได้ทั้งครอบครัวค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ให้เราอะพัฒนามาค่ะ เสียงตอบรับจากคนในชุมชนนะคะทุกวันนี้เราพาลูกค้าไปไปเดินตลาดค่ะเพราะว่าเราอะซื้อของมาจากตลาดเล็กๆที่อยู่หน้าหน้าหมู่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะก็คนในชุมชนก็จะรู้ละว่าเวลาใส่เสื้อม่อฮ่อมมาแบบนี้นะคะเป็นแขกของอาสาฟาร์มสเตย์แน่นอนค่ะลูกค้าก็จะได้รับการตอบรับจากทางบรรดาแม่ๆที่อยู่ที่ ที่ที่ตลาดนะคะโอ้ยวันนี้จะกินอะไรทำอะไรกินนะคะนู่นนี่นั่นบางทีสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะเป็นฝรั่งบ้างนะคะคนไทยฝรั่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะมันคือรอยยิ้มอะค่ะมันคือมันคือความความที่เราอะสามารถที่จะทำให้ชุมชนมันมีชีวิตชีวาทำให้ชุมชนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของของเราทำให้ลูกค้าเองด้วยรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนค่ะ ชีวิตที่ไม่หยุดเรียนรู้ในแบบของอิมนะคะ ก็คือการที่เราค้นคว้าหาความรู้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ เอามาปรับประยุกต์ใช้กับธุรกิจ แล้วก็เอามาปรับใช้นะคะ กับในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ของเราเองค่ะ หรือว่าประสบการณ์ที่เราได้รับค่ะ หรือแม้แต่การที่เราได้เอามาใช้ในธุรกิจนะคะ ธุรกิจต่างๆทั้งหมดเลยค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ ช่วงสุดท้ายนี้เรามาชมพื้นที่รอบๆอาสาฟาร์มสเตย์และดูกิจกรรมภายในพื้นที่การท่องเที่ยวโดยชุมชน พร้อมการสาธิตทำสบู่กากกาแฟที่นักท่องเที่ยวสามารถทำด้วยตัวเอง และนำกลับไปเป็นของที่ระลึกได้ ให้คุณอิมพาพวกเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่พักของอาสาฟาร์มสเตย์นะคะ เรามีทั้งหมดแค่สี่ห้องค่ะ ก็จะมีห้องชั้นบนค่ะ แล้วก็มีห้องแบบชั้นล่างนะคะ ห้องชั้นบนจะเป็นห้องสำหรับคู่รักค่ะ ก็สามารถนอนได้สองท่านค่ะ ส่วนห้องชั้นล่างก็จะเป็นห้องแบบ Family ค่ะ ก็รองรับการเข้าพักแบบครอบครัวค่ะ ก็ทั้งหมดเลยเต็มที่รับได้แค่สิบสองท่านต่อหนึ่งวันค่ะสำหรับผู้ที่เข้าพักกันนะคะ ในบริเวณบ้านกิจกรรมหลักๆของมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำ cooking class ค่ะ ซึ่งเราจะมีสวนผักเล็กๆค่ะอยู่ด้านหลังค่ะ อยู่ด้านสองฝากของทาง บ้านนะคะ ก็จะมีเป็นพวก มะเขือพริกค่ะ มีผลไม้ก็จะเป็น passion fruit ค่ะ เป็นเสาวรสค่ะ ที่ลูกค้าสามารถเก็บมาแล้วก็มาทำอาหารทานได้ค่ะ ก็จะเป็น cooking class ที่เราทำด้วยกันค่ะ ก็จะเห็นว่า location ของเรานะคะ จะอยู่ที่บริเวณริมนา เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเราก็จะเน้นเป็นเรื่องของการดำนาค่ะ การปลูกข้าวนะคะ ก็ลูกค้าสามารถมาที่อาสาฟาร์มค่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะได้ทดลองการดำนาค่ะ ทำได้ตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนเรามีการดำนาในแปลงสาธิตให้ลูกค้าลองทำค่ะ แล้วก็จะเดินไปทางในฝั่งของที่เป็นฟาร์มค่ะ ก็จะมี ไก่นะคะ ทั้งไก่ที่เป็นไก่พื้นพันธุ์พันธุ์พื้นเมือง แล้วก็ไก่ไข่ค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเก็บไข่มาทำอาหารได้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของควายค่ะ เรามีควายทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะ ก็สามารถเข้าไปชมน้องควายได้ เข้าไปเล่นได้ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะอาบน้ำน้องควายก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะสำหรับ activity นะคะกิจกรรมที่ลูกค้าก็สามารถที่จะมาร่วมกันทำกับเราได้เพราะว่าบ้านเราอะค่ะมันเป็นในเรื่องของการเกษตรก็จะมีการดำนานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีการกรีดยางค่ะซึ่งตัวยางตัวนี้ค่ะก็เป็นยางพาราค่ะที่สวนมีอยู่แล้วประมาณ สามพัน ต้นค่ะทุกเช้าเราก็จะมากรีดกันทุกเช้านะคะแต่ว่าลูกค้าที่มาเนี่ยก็สามารถมาทดลองกรีดได้ค่ะเพื่อที่จะได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะว่ากรีดยางทำยังไงนะคะทำทำยางเนี่ยทำยังไงวิธีการทำก็ยางพารานะคะที่เราเห็นมันจะเป็นยางพาราแบบอ่าเป็น เป็นยางพาราที่เป็นธรรมชาติเลยนะคะมันจะออกมาจากต้นยางแบบนี้ค่ะเวลาเรากรีดอะค่ะเราจะใช้วิธีการค่อยๆค่อยๆกรีดเขาค่ะโดยที่มันจะมีเป็นอ่าเป็นเหมือนกับ แผลเดิมของมันอยู่แล้วนะคะเขาก็จะทางพี่ไทยอะค่ะเขาก็จะค่อยๆกรีดนะคะพี่ไทยลองกรีดได้เลยค่ะ คือเหมือนกับการสะกิดให้มันมีแผลออกมาค่ะเพื่อที่น้ำยางจะได้ออกมาค่ะปกติอะค่ะเราจะทำกันช่วงเช้ามืดค่ะเพราะว่าตัวอุณหภูมิอะค่ะก็เป็น อ่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้น้ำยางไหลดีค่ะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนนะคะเราก็อาจจะกรีดวันเว้นวันไม่ได้กรีดทุกวันค่ะเพราะเนื่องจากว่าตัวน้ำฝนนะคะมันจะผสมกับน้ำยางค่ะ น้ำยางก็จะไหลออกมาประมาณนี้นะคะดีอันนี้อากาศร้อนนิดนึง ก็น้ำละน้ำยางอาจจะไหลช้า ค่ะสำหรับกิจกรรมของอาสาฟาร์มสเตย์นะคะก็จะมีการสาธิตการดำนาค่ะซึ่งลูกค้าก็สามารถมาทดลองการดำนาได้ทุกหน้าเลยค่ะอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราส่งเสริมนะคะอยากจะให้ลูกค้าได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวนาค่ะเวลาเราดำนาไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถึงความเหนื่อยยากของชาวนานะคะแต่ละแต่ละต้นที่เราดำได้นะคะก็จะเป็นแต่ละช้อนที่เราได้ได้ทานข้าวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาลูกค้ามาดำนาเวลาลูกค้าเนี่ยได้ทดลองลงมือเองค่ะก็จะเกิดความ ภาคภูมิใจค่ะ <laughs> อยากรู้ว่ามันทำยังไงค่ะแล้วก็พอเราได้ทานข้าวที่เราได้ปลูกเองอะค่ะก็จะรู้สึกว่าถึงคุณค่าของการที่ได้มาซึ่งข้าวค่ะหลังจากนั้นนะคะพอเราดำนาเสร็จค่ะ เหมือนกับชาวนาค่ะเราก็จะทั้งร้อนทั้งเหนื่อยนะคะแล้วก็ต้องมีการปฏิบัตินิดนึงค่ะเราก็จะไปทำสปาสุ่มไก่กันค่ะซึ่งเป็นการอบสมุนไพรในสุ่มไก่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราจะมีการทำสบู่ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสาธิตการทำสบู่กันค่ะ เดี๋ยวจะมาสาธิตการทำสบู่นะคะ อันนี้จะเป็นสบู่แบบกลีเซอรีนค่ะ จะมีสองชั้นค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ทางลูกค้าที่มาพักที่อาสาฟาร์มค่ะ หรือว่าเป็นลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจนะคะ day trip เข้ามา ก็สามารถเข้ามาทำได้ค่ะ ก็จะเริ่มจากการที่เราเอาสบู่ใสกลีเซอรีนนะคะ มาผสมกับเป็นน้ำมันหอมระเหยจากข้าวค่ะ จากน้ำนมข้าวค่ะ เราจะมีสอง layer นะคะ layer แรกจะเป็น น้ำมันข้าวค่ะ บวกกับดอกไม้ค่ะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นดอกไม้ที่เราเก็บมาจากที่ฟาร์มค่ะ แล้วก็ layer ที่สองจะเป็น scrub ค่ะ ซึ่ง scrub ตัวนี้นะคะจะเป็น scrub กาแฟ ก็คือจะเป็นกากกาแฟที่เหลือจากกาแฟที่เราชงตอนเช้าค่ะ ก็จะเอามาจะเอามาทำค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งนะคะที่ทางอาสาฟาร์มสเตย์จัดให้กับทางลูกค้าค่ะ ก็ถ้าลูกค้านะคะที่เข้ามาพักนะคะ หรือว่าจะเข้ามาทำกิจกรรมแค่ day trip นะคะ ก็สามารถเข้ามาทำกิจกรรมได้ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมทำสบู่นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆค่ะ ถ้ายังไงสนใจนะคะ จะติดต่อกับทางอาสาฟาร์มสเตย์ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ค่ะ อาสาฟาร์มสเตย์ค่ะ หรือว่าทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาสาฟาร์มสเตย์ ดอท คอม ค่ะ แล้วเราก็มีช่องทางทาง ไลน์ ค่ะ แอท อาสาฟาร์มค่ะ คนเปลี่ยนโลกก็คือคนที่ค่ะไม่ไหลไปตามกระแส นะคะ แต่ว่าพยายามยืนหยัดอยู่กับ passion ของตัวเองนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ หรือว่าในเรื่องของการแบ่งปันประสบการณ์นะคะ กระแสโลกมันอาจจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปทุกวันนะคะ แต่เรามีหลักการของเรานะคะ ในการที่จะยืนหยัดเพื่อที่จะมุ่งแพร่กระจายความรู้นะคะ ในเรื่องของชุมชน ในเรื่องของปรัชญาชาวบ้านนะคะ เหมือนกับการที่เราพา local นะคะ ไปสู่ global ค่ะ
เสน่ห์ของชุมชน วิถีชีวิต และภูมิปัญญาชาวบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะในพื้นที่ไหน ล้วนมีคุณค่า เอกลักษณ์ และความน่าสนใจที่แตกต่างกัน อาสาฟาร์มสเตย์เป็นอีกตัวอย่างของความหวัง และความตั้งใจ ให้การท่องเที่ยวเป็นอีกวิธีในการอนุรักษ์ และสร้างความเข้าใจ การเรียนรู้รากเหง้า ชีวิต ชุมชน วัฒนธรรมให้ยังอยู่และสืบทอดต่อไป กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบ ห้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ King Power ฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี จัดแคมเปญ King Power Delight and Surprise Birthday Celebration ฉลองได้สุดความสุขแห่งปีเป็นไปได้ ติดตามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ at King Power ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด